ค่ะ วันนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่เฮียงนะคะ แล้วก็พี่ชาญชัยนะคะ มามอบอ่าต้นต้นอ้อยนะคะ โอ้ใจเย็นๆลูก <laughs> ให้กับครอบครัวชาวช้างของเรานะคะ นี่โอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณพี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณพี่นะคะ มีแต่ความสุขนะคะร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกๆของเราก็อิ่มกันทุกเชือกเลยนะคะ แต่อันนี้ก็จะปวดกว่าคนอื่นเขาเลยนะคะ นี่เดินทั่วเลยค่ะ มาวันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบกว่าเชือกเลยนะคะ วันนี้ โอ้โห ถือว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ
เออต่อย
วันนี้เรามารวมตัวกันที่บ้านน้องพลอยนะคะ
มามามาครบหรือยังครับ
มาครบแล้วหรือยังคะเนี่ย มาครบแล้วค่ะ มาครบแล้วค่ะ
ครบแล้วนะคะ
มาครบแล้วค่ะ
ทั้งหมดกี่เชือกคะ
ทั้งหมดสิบเอ็ดบ้านค่ะสิบเอ็ดบ้านเอ้ยสิบบ้านค่ะสิบบ้านค่ะ
สิบบ้านนะคะ
ค่ะ
สิบบ้านนะคะเชิญเอ่อยืนเรียงกันเลยค่ะจะได้
ค่ะเดี๋ยวยื่นเรียกกันสวยๆเนาะเดี๋ยวคุณพี่จะมอบมอบทุนค่าอาหารให้นะคะ
ค่าอาหารให้นะคะ ยืนเรียงเลยค่ะจัดจัดที่เรียงเรียงได้ไหมคะ
เรียงเรียงสวยๆเยอะเยอะเยอะมาทางนี้เยอะมาทางนี้หน่อยค่ะ
เรียงสวยๆค่ะ ขยับมาลูก อ่าเรียงกันเลยนะคะ อ่าเรียงกันครบแล้วนะคะ
ฝั่งทางนี้จะเป็นอ่าครอบครัวช้างตกงานนะคะอันนี้จะเป็นครอบครัวช้างตกงานนะคะอันนี้จะเป็นบ้านช้างตกงาน อันนี้จะเป็นน้องคำแพงนะคะ ที่คุณแม่เคยถ่ายภาพให้ชมนะคะ อันนี้คุณตานะคะ พลอยลูกทำอะไรอยู่นั่น
อุ้ยจะเข้าไปได้จอย
อันนี้คุณแม่กำไรทองนะคะ อันนี้น้องจ่อยค่ะครอบครัวน้องจ่อยค่ะ
อันนี้ น้องจอยน้องจอยค่ะ อ้าว
อันนี้น้องจ่อยค่ะ โอ้
อันนี้
อันนี้พี่น้ำเพชรค่ะ พี่น้ำเพชร
น้ำเพชรสวัสดีนะคะ
อันนี้พี่น้ำเพชรค่ะ
เอาตังลูกตังตังตังอันนี้นะ
โอ้เก่งมาก
โอ้ยกินอยู่กินอยู่
กินอยู่
โอ้ยเอาแปะ
โอ้นอนแล้วอ่ะ นอนแล้วค่ะ
น อนแล้ว สวัสดีนะคะ
พี่บัวพี่บัว เดี๋ยวมาถ่ายพี่บัวขาวด้วยนะคะ คุณพ่อคะพี่บัวขาวค่ะ
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณพี่ก่อนนะคะ
มา
อ่า
อ้าว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> เด็กอ้วนไปไหนเด็กอ้วน
เด็กอ้วนหายไปไหนก็ไม่รู้
เด็กอ้วนอยู่กับคุณตาทางนู้นค่ะ
อ่า
คุณแม่คุณแม่ยังค่ะได้ได้แต่จอยค่ะ
ตาได้แล้ว
<laughs>
อ๋อข้างข้างอ๋อ
เด็กอ้วนไปทำอะไรนั่น <laughs> นี่นะคะ อิ่มน้ำสำราญกันทุกๆเชือกเลย
นำไปตั้งอยู่หรอกี้
โอ้โห
ไหน อ๋ออันนี้ใครอ่ะ <laughs> ได้ครบหมดละ อ่าน พูดเลย พี่หนุ่มเออหนุ่ม
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็น อ่า น้องอาณาจักรเงาะป่านะคะ ที่ตกตกงาน <laughs> อันนี้เป็นน้องคำแพงนะคะฝั่งนั้นจะเป็นลูกสาวนะคะ คุณตามาหาเนี่ยไม่สนใจพ่อไม่สนใจแม่เลยนะคะ อยู่กับคุณตาเลย โอ้โห วันนี้ก็อิ่มกันทุกเชือกดูน้องจ่อยนะคะ โอ้โห ดูน้องจ่อยสิคะ <laughs> ไม่สนใจ กินด้วยคายด้วยอิ่มมาก <laughs> ฝั่งทางนี้จะเป็นพี่น้ำเพชรนะคะ พี่น้ำเพชรนกแก้วเนาะ แล้วก็จะเป็นคุณแม่สายฟ้านะคะ คุณแม่สายฟ้า
มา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 
<laughs> อืม กินกันเต็มอิ่มทุกเชือกเลยนะคะวันนี้ อืม
ลาฮะเพื่อนในรถไอ้ เรียกรถแต่งเรียกย้อนเอาเนี่ยที่บ้านที่
น้องหมอพลอย
ไปลงไป
<laughs>
ตามไม่นะ
ขอบพระคุณพี่สาวมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูน้องพลอยนะคะ
มากเลยอะ
<laughs> อุ้งมากๆเลยค่ะ <laughs> โอ้เดินทั่วเลยค่ะนี่
ไอ้คุณจีน่าไปดื้อ
น่ารัก
<laughs> ไม่รู้จักอยู่เฉยๆนะคะนี่ดูค่ะ ไปหาแม่เขาแล้วค่ะนั่น <laughs>
อันนี้แม่
แม่สายฟ้าค่ะ
อ้าวทำถ่ายรูปแม่
โอ้ยมา
ทำน้องหมอพลอย
<laughs>
แม่สายฟ้าก็ เขาจะดุไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ดูไม่ดูครับ
กอดได้เลยค่ะ
<laughs>
สายฟ้าก็ตัวใหญ่เนาะ
<chuckles>
ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แม่ แม่จันทิพย์อ๋อนี่แม่จันทิพย์คนไหนอ่ะ แม่จอยเหรอ
แม่จอยแม่จอย
แม่จอยเหรอโอ้แม่จอยสวยเนาะ อ้าวเหรอ
<chuckles>
อ๋อ
โอ้โหไม่สนใจใครเลยลูกสาวแม่
เออใช่
โอ้โห โอ้ ร้องพากันร้องแล้ว <laughs> เฮ้ยดูน้องคำแพงนะคะ อีสาวหลา อิ่มกับทุกเชือกเลย <laughs>
ใจใจครับ
โอ้โห <laughs> ตัวนี้ไม่รู้มาจากไหนนะคะนี่ <laughs>
ไปบ้านของคำอีกนะ
โอ้โห
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปค่ะบ้านทองคำไม่ได้ไปหนูก็เลยว่า ใช่ค่ะบ้านทองคำบ้านทองคำจะเป็นแก้วตา
อิ่มมาก พี่บัวขาวก็อยู่ฝั่งนู้นกินอยู่คนเดียวนะคะ
ใช่จำผิดจำผิดใช่ไหมใช่ค่ะใช่หนูก็เลยถาม
อืม อืม
อ๋อ
อืม เป็นยังไงลูก อ่า <laughs> อิ่มไหมคะอ่าอิ่มมาก โอ้ โอ้ อิ่มแล้ว อิ่มมาก อืม โอ้ อิ่มหนำสำราญกันทุกเชือกเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่ชาญชัยกับพี่เฮียงมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ โอ้โห บุญครั้งนี้ขอให้ อ่า พี่ๆนะคะ ขอให้คุณพี่เฮียงกับพี่ชาญชัยนะคะ มีแต่ความสุขประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะทำบุญกับช้างนะคะเนาะสัตว์คู่บ้านคู่เมืองคู่บ้านบารมีของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ คุณแม่สายฟ้านะคะ พังสายฟ้าเอเลฟเฟนนะคะ พี่น้ำเพชรนะคะ ช่องพี่อ่าน้ำเพชรนกแก้วนะคะ แล้วก็ช่องน้องจ่อยนะคะ บุญหลายจ่อยนะคะ แล้วก็น้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ น้องคำแพงไม่มีช่องนะคะ แล้วก็อาณาจักรเงาะป่านะคะ นี่ <laughs> อาณาจักรเงาะป่านี่พ่อพี่พี่ควานนี่มีแต่คนโสดนะคะเนี่ยโปรโมทรอบที่สามแล้วนะคะ <laughs> อ่า นี่ก็เป็นความน่ารักนะคะ ของลูกๆของเราลูกสาวเนี่ยไม่สนใจใครนะคะ อยู่กับตาถูแต่ตาเลยนะคะ รู้สึกว่าจะคิดถึงตามากไปหน่อย <laughs> อ่าคุณตากินอิ่มเลยวันนี้นะคะ โอ้โห ความอ้อนแม่ <laughs>
กระท่อมกระท่อมกลางนาเขาจะทำกระท่อมกลางนา โอ้กระท่อมกลางป่า
ไอ้ทางจ้าบัวเนาะ กินอิ่มมากๆกันทุกเชือกเลยนะคะ วันนี้ พุงกางกันทุกเชือกเลยน้องจอยทำอะไรเนี่ย <laughs> น้องจอยกลัวกินไม่ทันนะคะ นั่งทับซะเลย <laughs> กลัวกินไม่ทันค่ะนั่งทับ <laughs> โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะนี่ <laughs> ความแม่ก็ห่วงนะคะ <laughs> น่ารักมากๆเลยจ้า <laughs>
มีอาหารกินเลยนอนให้แม่กินนะคะ
โอ้โห <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้บ้านน้องพลอยก็จะคลึกครื้นประมาณนี้นะคะ
ตัวนี้คนนี้คนนี้คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ ควานไอตัวตัวจริงของของน้อง
เราจะไปหาลูกเรากันนะคะ ก่อนที่เราจะจบคลิปจะไปถามก่อนสิอาการมันเป็นยังไง หืม ลูก อาพลอยดู มุดหลัง ไปถามก่อนสิ เออลูก เจอคนมาบ้านเยอะมันเป็นยังไงวันนี้ <laughs> ไม่ได้เจอตานาน <laughs> ขอไออุ่นจากตาก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ย สรุปไม่กินอ้อยกับพี่ๆใช่ไหมเนี่ยหืม ไม่กินใช่ไหม อืม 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 อ่า อ่า อืมดูดนมตานิดนึงแล้วกัน <laughs> ก่อนตาจะไปขอดูดนมแล้วกันนะตา <laughs> โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้นะคะ คุณแม่ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ชาญชัยกับคุณพี่เฮียงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณพี่เฮียงกับคุณพี่ชาญชัยนะคะ มีแต่ความสุขประสบความสำเร็จร่ำรวยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ